โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง LANZO Channel นะครับ ก็วันนี้เป็นกิจกรรมเดิมๆนะครับผมจะมาสุ่มอ่าวงล้อ ของอ่าเฟิงเซียวเทียนนะครับหมาลมนะครับ เราจะมาสุ่มลุ้น skin อีกหนึ่งครั้งครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ก็กิจกรรมมาอยู่ประมาณเจ็ดวันนะครับผมถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันแป๊บนึง อ่าเอาไม่ใช่ผิด ผิดผิดผิด นี่ กิจกรรมนะผมอีกอันนี้อันนี้อีกหนึ่งวันจะปิดแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เล่นนะผมไปลองเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้ผมได้ครบหมดแล้ว แต่เราจะมาล่าล่าเพลิงวาตะนะครับผมก็คือ สุ่มวงล้อมีโอกาสได้วงแหวนห้าหมื่นแล้วก็อ่า skin ของหมาลมนะครับ ซึ่งผมมีตัวละครอยู่แล้วนะครับ อืม ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะสุ่มสิบครั้งเหมือนเดิมนะครับ ไม่กดทีละครั้งนะครับแต่กดสิบครั้งเลย มา เตรียมตัว พร้อมไป ครั้งที่แรกผมอะไรเอ่ย สมุนไพร ตั๋ว ตั๋ว สมุนไพร สมุนไพรสมุนไพร สมุนไพร ตั๋ว ตั๋ว สมุนไพรเรียบร้อยครับผม ได้ตั๋วมาสี่ใบนะครับ เมื่อวานนี้ได้ตั๋วมาห้าใบนะครับผมได้กล่องแล้วก็ได้สมุนไพรอีกสิบอีกสิบกล่องนะครับ แล้วก็สมุนไพรหนึ่งหมื่นปีอีกหนึ่งอัน ห้าหมื่นปียังไม่ออกนะครับอืมห้าหมื่นปียังไม่ออก แล้วก็กระดูก เอส อาร์ ตอนนี้เหลือสองร้อยแต้มละไอ้เหลือสองร้อยโทเค็นนะเดี๋ยวค่อยสุ่มใหม่วันหน้าให้ครบสิบอันก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไม่ออกนะ skin โอเคผมคลิปนี้ก็สั้นๆ ง่ายๆ มาสุ่มสิบครั้งเหมือนเดิม ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปเข้ามารับชมจนจบคลิปนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ